เดินเข้ามาเจอในป่าปาล์มครับ รังแรกสำหรับวันนี้ครับ เนี่ยครับ เกาะกับต้นกระถินครับเหมือนที่ผมเคยได้คลิปที่แล้วครับได้แถวๆนี้แหละครับป่าปาล์มป่าเดียวกันครับ อยู่ไม่ห่างกันครับ วันนี้ก็เลยเดินลองเดินลุยๆสุ่มๆมาดูครับ มีตัวเข้าออกด้วยครับไม่รู้ไปกินอะไร ไปเดี๋ยวขอตัวทำครบสักครู่ครับ ครบทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับใช้ใบแห้งของต้นปาล์มนี่ครับทำครับม้วนๆใส่เข้าไป ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับ ไปเดี๋ยวจุดครบกันครับ เดี๋ยวจุดครบสักครู่ครับ ไปครับครบจุดเรียบร้อยแล้วครับ ไปใกล้ๆกันดีกว่า เนี่ยครับกับต้นกระถินเนี่ยครับ ป่าปาล์มป่านี้จะชอบเกาะมากครับกับต้นกระถิน มาดูกันครับว่าจะอ่อนหรือจะแก่ นี่เลยครับ โอ้ยกำลังสวยครับ โอ้เนี่ยครับ กำลังได้ครับกำลังได้โอ้เจ๋วครับน้ำหวานก็พอใช้ได้อยู่ครับเนี่ยครับ หลังจะออกดำๆสักหน่อยไม่รู้เป็นยังไงนะครับ ไปเดี๋ยวสักครู่ครับ น้ำหวานนี่ก็โอ้โห นี่คงจะเป็นเกสรดอกถั่วผีครับน้ำหวานนี่ครับเป็นน้ำหวานของดอกถั่วผีน้ำจะออกใสๆสักหน่อยครับ คอนนี้ผมเคยได้ประจำเกือบทุกปีครับนี่ครับรอยที่ปาดไปครับรอยเป็นคราบอยู่นี่ครับ รอยที่ปาดไปเมื่อปีที่แล้ว ยาวลงมาถึงนี่เลยครับ เดี๋ยวตั้งกล้องกันครับสักครู่ครับ เรียบร้อยเลยครับไปลุยกันครับ อันดับแรกนี่เดี๋ยวขอปาดล้างก่อนก็แล้วกันครับ ใส่ไว้ในถังนี่ครับถังที่เตรียมมา น้ำหวานไม่ต้องใส่ถุงครับถุงสะอาดครับถุง หาถุงสักหน่อย ถุงนี้เป็นถุงสะอาดทุกครั้งนะครับที่ผมเตรียมมาครับ เรียบร้อยครับไปเดี๋ยวหาไปกันต่อเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะลองเดินดูในป่าปาล์มนี้สักพักครับเดี๋ยวจะแล้วก็เดี๋ยวออกไปที่อื่นครับไปครับ เดินลุยหาไม้ในป่าครับอีกจุดหนึ่งครับ มาเจอตัวบินขึ้นบินลง อยู่ข้างหน้าครับบินขึ้นห่างๆครับนานๆแวบแวบทีครับ ช่วงสายๆนี่ตัวผึ้งยังจะไม่ค่อยจะออกจากรังครับ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันสิ โอ้ยเห็นแล้วครับ แดงๆแดงๆครับไม่รู้รังใหญ่หรือรังเล็กครับ เนี่ยครับ โอ้พอได้เลยแล้วครับดวงดีแล้ววันนี้ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ โอ้โหเนี่ยครับท่านผู้ชม ลึงชึงเลยฟุกเลยครับวันนี้ เนี่ยไงครับ นี่เลยครับหมกอยู่อย่างนี้เลยครับ โอ้โหเดี๋ยวสักครู่ครับจัดหาครบกันครับ เดี๋ยวลุยกันครับ โอ้โหหมกอยู่อย่างเงี้ยครับติดดินเลยครับเนี่ยเหลือสัก50 เซนก็ถึงดินแล้วครับ หลังใหญ่พอสมควรครับโอ้ยฟุกเลยครับวันนี้ ไปครับเดี๋ยวจุดครบกันครับสักครู่ครับ เนี่ยครับ จุดครบเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวลุยกันครับ เอาครบจะดับอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเหมือนจะดับไม่ดับครับ ลุยเลยครับพี่น้องนี่ โอ้โหกำลังเต็มมั้งครับ โอ้ กำลังสวยกำลังสวย โอ้โหเดี๋ยวดูน้ำหวานสิ โอ้โหน้ำหวานเต็มๆเลยครับ โอ้โหฟุกเลยครับอย่างนี้ ดวงดีครับพี่น้องครับแต่เช้าเลยครับวันนี้ เดี๋ยว สักครู่ครับ เนี่ยครับสวยๆเลยครับโอ้โห เต็มๆเลยครับห่างจากพื้นดินนิดเดียวนี่ครับ ไปเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องกันครับสักครู่ครับ ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวลุยกันครับ ไปครับ สวย เช็คหาหรือเปล่า น้ำหวานก็ใช้ได้อยู่ อ้าวจะสวยๆครับ น้ำหวานก็ใช้ได้อยู่ แข็ง เอาตัวแข็ง หนึ่งแผ่นที่สวยครับ หนึ่งแผ่นสวยๆ ใส่ถังไว้ก่อน ยังไม่ใส่แต่เอาน้ำหวานใส่ก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวถุงกันครับถุงที่เตรียมมานี่เป็นถุงสะอาดตลอดนะครับ โอ้ลูกนี้มันก็จะใหญ่ไปหน่อย เดี๋ยวสักครู่ครับ หาลูกเล็กๆคนนี้สักหน่อยครับอันนี้ลูกใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ดีกว่า เขียวนะครับ ถุงนี้เป็นถุงสะอาดนะครับที่ผมเตรียมมาครับ ไม่มีเกสรเลย กำลังจะน้ำหวาน ตัวผึ้งลงเยอะ ไม่ทันเลย สุดถุงพอดีเลยครับพี่น้องครับ น่าจะได้สัก2 กิโลอยู่ เรียบร้อยครับ น่าจะได้สัก2 กิโลอยู่ครับ เดี๋ยวเอาตัวออกกันตัวเยอะจัง ไปออกไป เข้ามากันทำไมนักหนา โอ้น่าจะได้ครับสัก2 กิโล เอาละครับสวยเลยครับรังนี้ เรียบร้อยครับ น่าจะได้อยู่สัก2 กิโลครับน้ำหวานส่วนรังนี้น่าจะได้เป็น ประมาณ1 โลครับ เมื่อวานนี้มี FC จากกรุงเทพโทรเข้ามาครับอยากได้สัก2 กิโลเนี่ยครับเดี๋ยวจัดให้เลยครับ เดี๋ยวส่งไปให้แบบนี้เลยครับ ไป เดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ